พระราชนัดดาในรัชกาลที่ 4 หม่อมเจ้าจันทรศิริปริวัตร จันทรทัต หม่อมเจ้าจันทรศิริปริวัตร จันทรทัต เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นวิวิธวรรณปรีชา ประสูติแต่หม่อมอาบ จันทรทัต ณ อยุธยา เมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2445 มีโสทรอนุชาและโสทรขนิษฐา 3 องค์ได้แก่ หม่อมเจ้าอุรคินจันทรทัต หม่อมเจ้าศศิวินทุวิศาล จันทรทัต และโสมกานดา ภาษวัธน์ เมื่อปี พ.ศ. 2452 ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ เมื่อสำเร็จการศึกษาทรงเข้ารับราชการเป็นทหาร มียศสูงสุดที่พันโท เนื่องจากทรงรับราชการทหารที่ต่างจังหวัดจึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับโอรสธิดานัก หม่อมเจ้าจันทรศิริปริวัตร จันทรทัต เสกสมรสกับหม่อมจรูญ จันทรทัต ณ อยุธยา มีโอรสธิดา 3 คนได้แก่ หม่อมราชวงศ์ประสมจันทร์จรูญ บุนนาค หม่อมราชวงศ์ประยูร จันทร์เจริญ จันทรทัต และหม่อมราชวงศ์จันแรมศิริโชค จันทรทัต หม่อมเจ้าจันทรศิริปริวัตร จันทรทัต สิ้นชีพิตักษัย เมื่อวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2511 สิริชันษา 66 ปี